Pab tag ces kuv tsis nco qab lawm, kuv pab ib lub tag ces ib pliag ces kuv tsis nco qab lawm, xyov yog ua li cas.
ทำไม่ได้เหมือนกัน พับอีกใช่ไหม
แม่เปิดมันออกมาก่อน ไม่ เปิดมาครึ่งนึงอ่ะ ครึ่งเนี้ย แล้วก็ค่อยพับแค่ตรงนี้
ก็ทำแบบนี้
ไม่ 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 แล้วก็พับมา
ใครเยี่ยวน่ะ
เป็นปลา
มันไปเยี่ยวเลยลูกปลา
เป็นปลา เพราะว่า
กุ๊กกุ๊ก
กางเกงลูกปลาไม่เปียก
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ลูกปลารีบ no lawm. Yog nws twb hais rau nws tias no no ne.
ใช่หรือเปล่า ทำไมกางเกงไม่เห็นเหมือนเปียกเลย
ไหนดูสิ โอ้โห
เปียกไหม
เปียกหมดเลย
เปียกเหรอ ไป
โอ๊ย
อ้าว
อย่า มาเช็ดมูกก่อนเถอะ เราอะ เรามาเช็ดน้ำมูกกัน อยู่ต่อแล้ว บ๊ายบาย
ทำไมตอนที่เราไปพับอยู่ที่งานคนอื่นทำไมพับไวจังเนาะ
Yog coob li coob. จะยกไปไหนหรือ
ไว้
เอามาเล่นทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย จอนจือมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูอยู่
อ้าว ดูไก่สิไก่เป็นอะไร กุ๊กไก่กุ๊กไก่ อย่างนี้จั่วไก่ฮะ ก็อยู่พักกับตาเราอยู่ก็แค่ช่วยเอาเนี่ยกอง อีหิว
ไม่หนูก็พับจนหนูเมื่อยก่อน จนกว่าผิงปากงอแงเดี๋ยวจะไปอุ้มผิงปากแล้ว ว่างไม่มีอะไรทำ
หืม ทำไม หรือทำไมหรือ ทำไมหรือ
หนูคิดว่าหนึ่งอันนี้น่าจะมี50อันเนาะ ถึง50ไหม
เอ๊ะ 我叫去叫
หรือว่า25ก็ไม่รู้
เอ๊ะรวมกันอยู่กับอีปัวแล้วเนาะจะย่อ
น่าจะถ้างั้นก็น่าจะเท่านี้น่าจะ100 นึงมั้ง หมดสี่อันเนี้ย